นางผู้สวยงามแต่ไม่คิดจะทำอะไรจริงจัง นางชอบปลอมอ่ะ ล่าสุดนางไปปลอมวันเดือนปีเกิด ผม story ไปแล้วนะ วันเดือนปีเกิดตามพาสปอร์ตจริงๆ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เดือนหนึ่ง ปี สองพันสี่ เมื่อกี้ให้ double check ที่พาสปอร์ตแล้ว แต่นางไปกรอกเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าห้า อะไรของนางก็ไม่รู้ นางเป็นคนมีเล่ห์กลในกลอุบายของนางเยอะจนงงไปหมด เขาบอกว่าให้ please speak English, you don't understand what I'm saying. I am saying about uh, our new position uh, in Miss Universe organization now. I got the new title, Vice President of Miss Universe Asian side. And also we talking about the date of birth, Rachel Gupta, because some some fans, they confused about what what is the exactly birthday of her. I double check with my assistant already. She was born twenty-third January two thousand four. But uh, she gave someone like a nineteen ninety-five, something like that. I don't know, because of I, I it's very hard to understand what personality she is. So we will update about C J. Now we're gonna have meeting today after we live uh, to planning. C J, she will fly come to Bangkok very soon. Uh, I hope I will uh, coronation, official coronation within next week, like uh, second or third. I still checking our our event hall and our production first. Okay. And she will take over uh, of Rachel duty. She will fly around the world and she get a lot of money and she get uh, the price, uh, very high price. Also, everything is done. Collaborate with her already and she agreement everything, everything is done. Don't worry anything. Okay? Uh, because C J, she's so nice. She's so nice at all the time. She's so nice. She's the humble one. She's a real one. So I am very much appreciate. I try to taking care her and send her uh, to everywhere in the world as much as I can. Okay? Are you happy, Philippines? ทุกคนไปกดก่อนเร็วๆ เร็วๆ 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 เร็ว By the way, she will come to Bangkok for sure, like uh, first or second, first or second Jan. Today, May, June, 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 first or second June. I still checking with her. ขอแถลงใหญ่ๆ แถลงยังไงอะ <laughs> ไม่อยากให้บอสแฉใน story เพราะต่างชาติเออเดี๋ยวเราจะสรุปทั้งหมดเย็นนี้นะครับ โพสต์ใน Miss Grand International นะ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งเป็นการสรุปจบ So all the statement from our organization M G I we will post official on Miss Grand International within tonight. We will set up all everything, and this is the last post if I can, to let the people read it with uh, the, the document and the reason and the real story. And also เอามาโจมตีบอสได้ค่ะ โอ้ยมันโจมตีตลอดละคนเราทุกคนไปกดเร็วๆอ้าวน้ำน้ำหอมมาแล้วนี่ใช่ไหมน้ำหอมร้อยสิบเก้าบาทมาแล้วครับทุกคนมีร้อยขวดเชิญเลยครับ ใครได้ก่อนเชิญเลยนะฮะแปลที่ชาร์จมาหน่อยร้อยขวดเท่านั้นนะครับ ไปทุกคนเร็วๆตะกร้าหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทประวัติศาสตร์ต้องจารึกทุกคนต้องกดครับ ทุกคนต้องกดนะครับ ทุกคนต้องกดนะครับเร็วๆเร็วๆเร็วๆทุกคนต้องกด เดี๋ยววันนี้นะครับ คืนนี้น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะเหลื่อมล้ำนิดนึงนะครับ จะสรุปทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้รวมถึงข้อเท็จจริงทั้งหมดที่มีหลักฐานว่าเขาส่งอะไรมาส่งอะไรไปมีเรื่องอะไรกันบ้าง ทั้งหมดสิบ issue พร้อมทั้งเอกสารแนบ ลงใน Grand International นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนใครอยากแปลเป็นภาษาไทยก็ก็อาจจะต้องนิดนึงนะฮะ ก็อาจจะต้องนิดนึงคือ <laughs> Google แปลเอา แต่ว่าสำหรับจดหมายที่นางส่งมาเนี่ย ผมจะทำการแปลเป็นภาษาไทยให้ด้วย เพราะว่ามันเป็นจดหมายที่แบบโอ้โหสำนวนบางสำนวนนี่มันน่าแปลมากแปลแล้วน่าโมโห <laughs> มันขู่ผมทุกคนมันขู่ผม ฟ้องสิฟ้อง คุณเทเรซ่าน่าจะไปแจ้งความโรงพักพรุ่งนี้นะครับ เท่าที่ทราบเพราะว่ามันเป็นเรื่องหน้าที่ของวีเกิลละ ผมจะไม่ไปส่วนตัวละนะฮะ จะบอกให้ไหมทุกคนเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว หลายเดือนจนน่ะ พวกเราสังเกตได้ว่าเราไม่ไว้วางใจ โดยเฉพาะตั้งแต่เรื่องที่บอกว่าเงินหายเนี่ย เราไม่เชื่อหรอกว่าเงินเงินมีหนึ่งพันเงินในกระเป๋ามีพันเจ็ดแล้วขโมยอีกขโมยไปพันหนึ่งเหลือเจ็ดร้อยในกระเป๋าตลกปะขโมยก็ต้องเอาให้หมดสิถูกปะตลก เราก็เลยไม่ไว้ใจทุกคน พูดความจริงได้อีกสักอย่างได้ไหมเนี่ย ได้ไหมแถลงข่าวทั้งทีอัดคลิปทั้งที ไม่แต่งหน้าหน่อยเหรอเขาเป็นนางเอกหนังเขาทำเขาทำคลิปสไตล์อินเดียนะ ก็คือจะต้องดูโทรมดีนะเขาไม่วิ่งรอบต้นไม้อะนะเพราะอินเดียต้องวิ่งรอบต้นไม้เฮ้ยได้ I am crying away oh it's not fair เงี้ยอย่างนี้ ต้องไปวิ่งรอบต้นไม้ก่อน แล้วก็ขึ้นภูเขาแล้วก็ลงภูเขาแล้วก็ขึ้นภูเขาแล้วก็ลงภูเขา จะเล่าให้ฟังว่า เริ่มตะขิดตะขวงใจเรื่องความเรื่องมากเรื่องการพูดไม่ตรง เรื่องการที่ไปเกาหลีแล้วเอาคอนแทค โทรคุยกับเกาหลีโรงพยาบาลศัลยกรรมเกาหลีโดยตรงแล้วส่งแม่ไปดึงหน้าฟรีส่งน้องไปทำจมูกฟรีผมมีรูปหมดเลยนะแต่ผมไม่โพสต์นะเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นรูปคนอื่น นะผมมีรูปหมดเลย ที่ไปนอนทำหน้า แล้วก็ไม่ไม่ทำฟรีทุกอย่างโดยที่ อืม คุณโรตีเขาเป็นคน ไปขอฟรี อ้างร้อยแปดพันประการเรื่องการขอของฟรีเป็นเรื่องปกติของนางมากนะ อย่างที่พี่แชมป์พูดอะไปขอแว่นตาฟรี
อืมใช่ครับใช่ครับ
อืมสามอันแล้วก็หลอกว่าจะรีวิวให้แล้วก็ไม่รีวิว อย่างเงี้ยทั้งบ้านเลยไปขอดึงหน้าฟรีที่นานะฮอสพิทอลเสร็จแล้วก็ไม่รีวิวไม่รีวิวเขาด่าเขาตาตามตัวไม่ได้เขาก็มาตามด่าออฟฟิศเรา เขาก็ตำหนิออฟฟิศเราก็ถูกแล้ว นะฮะเราก็ต้องไปควบคุมว่าเอ้ยต้องรีวิวปรากฏรีวิวให้แค่โพสต์เดียว แล้วได้ข่าวว่าลบทิ้งด้วย ทุกคน อยากทำศัลยกรรมฟรีแต่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าทำ เออเป็นกันทั้งบ้านเนาะ อยู่ๆก็บอกกินโปรตีน ตายละ ใครจะประกวดนางงามอย่าลืมกินโปรตีนเยอะๆนะไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วล่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเริ่มมีนิสัยแบบนี้ ผมก็เลยคุยกับในทีมว่า ให้สลับมงกุฎ เพราะตอนแรกมีทั้งของจริงกับของจำลองขึ้นมา เพราะบางบางบางประเทศเราต้องเอาของจำลองไปอย่างเช่นถ้าไปแบบลาตินอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบสลับมงกุฎ ซึ่งมันเหมือนกันมาก นะฮะซึ่งเราก็บอกเอาวันนี้ไปใช้ก่อนพอดีเราจะซ่อมอันจริง ในที่สุดของจริงอยู่กับเราจ้ะ ของจริงอยู่กับเราจ้ะ แต่เราเรียกร้องให้เขามาส่งนะ เราต้องเรียกร้องแต่เขาได้ของจำลองไป แชมป์ แชมป์
พี่แชมป์ไม่อยู่
เอาเหรอเออมงกุฎจริงอยู่ไหนอะอยู่กับใคร ไปเปิดเซฟมาสิ มีไหมอยู่ออฟฟิศ
แต่อยู่ข้างบน
เออไปดูซิ เอารหัสเซฟจาก พี่เชอรี่ก็ได้ อยู่อยู่อยู่ที่นี่ป่ะหรืออยู่บะอยู่อีกที่หนึ่งอยู่อยู่ที่นี่แหละ พี่จะพี่จำได้ อยู่ในเซฟไง ชั้นสองอ่ะ
กำลังไปถามให้ค่ะ
เออไปถามให้โอเค ชาม กินไม่อยากจะบอกเมื่อวานทำเป็นแบบโวยวายว่าจะเอามงกุฎคืนพูดตรงๆนะเราก็ต้องเอาคืนตามหลักการของบริษัท
ไม่มีค่ะไปงานค่ะ เอ อาร์
อืมเออเอาไปงานไม่เป็นไรเอามงกุฎมาให้เจอแล้วกัน
น้องกำลังดูให้อยู่ค่ะ
โอเค นะฮะ เพราะว่า เราเริ่มรู้รู้แก้วแล้วเรากลัวว่าของจริงไปที่นั่นแล้วอะ เดี๋ยวจิวเวลรี่กลับมากลายเป็นของไม่จริง <laughs> เรากลัวแล้วเราเริ่มกลัวแล้ว เราเริ่มกลัวแล้วเกิดเม็ดกลางกลับมากลายเป็นไม่จริงขึ้นมาจะซวยแล้วแล้วเดี๋ยวนางบอกหายขึ้นมากระทันหันอีกเพราะว่าเดี๋ยวนางบอกว่าอ้ามงกุฎหาย อ่าไม่รู้เหมือนกันตั้งไว้เอาเม็ดกลางหายแต่เม็ดเม็ดเอามาเหมือนเอาอะไรมาใส่คล้ายๆกันไม่รู้ ตั้งแต่เริ่มติดต่อโวยวุ่นวายกับโรงพยาบาลศัลยกรรม เริ่มคิดละอืม เริ่มคิดละ ตั้งแต่เงินหนึ่งพันหายนั่นจบเลยชัดเจนละจบ เย้ มาแล้วคุณดูซิคุณดูนี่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 ฮะ อุ้ย
นี่ถอดมาออกมาจากกล่องไหมครับ
ถอดออกมาจากกล่องเลยทุกคน <laughs> This is the real This is the real You see You see ของแท้ดูข้างในสิ มันจะไม่มันจะไม่เรียบมันจะไม่แบบ brush จนเรียบหรอกเพราะมันเป็นวัสดุแล้วมันเจอจิวเวลรี่มันจะเป็นแบบ ซุปเปอร์แท้เออเรื่องอะไร เรื่องอะไรจะตอนแรกก็ให้ไปครั้งหนึ่งเรื่องอะไรจะให้ไปอีก กลับมาได้ก็ดีแล้ว กลับมาได้ก็ดีแล้ว อืมป่านนี้ไปนอนกอดของปลอมอยู่ นี่อันเนี้ยอันเนี้ยของแท้ อือหือ มรกตโคลัมเบียฉันเกือบไปซะแล้ว มรกตโคลัมเบียฉันเกือบไปซะแล้ว โอ้ my god มรกตโคลัมเบียฉันก็ไปซะแล้วเวเนซุเอลาอุตส่าห์ไปซื้อมาจากโคลัมเบีย <laughs> เกือบไปซะแล้วมงจริงนะเธอทำทุกยงทุกอย่างทำกำมะยงกำมะหยี่ไว้แล้วมงจริงอ่ะหนามเตยมันจะไม่ค่อยแบบ หนามเตยมันจะไม่ค่อยแบบมันจะไม่ค่อยเหมือนอุตสาหกรรมอ่ะมันเป็นแบบ มันเป็นแบบ handmade อ่ะนึกออกปะเออ นี่ แจ่มทะลุสงคราม บอกเลย ที่สุด ทุกคนของแท้มันจะไม่ใส่กิ๊กร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เออทุกคนไปกดตะกร้าก่อนดี มามุงดูแต่ไอเนี่ยแล้วก็ไม่ซื้อของไม่เอาอะ อ่า บะหมี่บะหมี่ราเมงอีกห้าลังอีกห้าลังเหลือแค่สามร้อยแปดสิบไปกดเดี๋ยวนี้เหลือห่อละสิบกว่าบาทธรรมดาห่อละสามสิบห้า สามห่อร้อยไปกดให้กำลังใจ จะบอกให้วิธีดูของปลอมของแท้นะถ้ามรกตของ ปลอมเนี่ย มันจะใสกิ๊กเลย ด้านหน้าก็ใสด้านหลังก็ใสด้านข้างก็ใสมันจะใสร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าของจริงมันจะไม่ใสทุกคน เห็นไหมมันจะไม่เสมอ สีมันไม่เสมอหรอก อ่ะแล้วไปดูข้างหลังดูข้างหลังสีมันก็จะไม่เสมอมันจะมีรอยเหมือนแตกข้างใน อันนี้เขาเรียกเอ่อ inflection เนี่ย มันจะมีมันจะไม่มีวันเสมอหรอกของจริงอ่ะเพราะมันขุดเนี่ยคุณดูสิคุณจะดูของจริงคุณต้องแอบดูข้างหลัง เห็นไหมมันเหมือนมีรอยแบบร้าวๆอยู่ข้างใน เนี่ยของจริง เนี่ยของจริงแบบนี้ แต่ถ้าของปลอมนะสีมันจะเสมอกันหมดเขียวเดียวเขียวเท่ากันข้างหน้าข้างหลังข้างๆเอออันนี้ของจริงคือของจริงมันเหมือนของไม่สวยอะเออถ้าของสวยอะร้อยเปอร์เซ็นต์อะปลอม สวยเท่ากันอะปลอมเนี่ย สีก็เห็นไหมดูดูเงาสีตรงนี้เข้มตรงนี้อ่อน มันคือหินไงสโตนเข้าใจไหม จะมาใส่ได้ไงล่ะ อ่า ตายแล้ว ตายแล้วขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ บอสทำถึงมากคือ ผู้มาก่อนกาล รู้สัญญาณมานานแล้วจ้ะ เขาอยู่กับเราเขาเหมือนเราเป็นคนใช้เขาทุกคนทุกคนคือคนใช้ ทุกลมหายใจคือการอยากได้อยากดีเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า นี่ยังไม่ได้ไปเช็คของที่บ้านแกเลยนะ ทีวียังอยู่เปล่าก็ไม่รู้ <laughs> หม้อหุงข้าวอยู่เปล่าก็ไม่รู้จานชามช้อนตู้เย็นยังอยู่นะคงแบกไว้ไม่ไหวนะไมโครเวฟอยู่เนาะ ของเราอุปกรณ์ครัวคือทีวีมีหลายหลายห้องมาก
ใช่ครับ
มีครบทุกห้องไม่รู้ทีวีอยู่ครบหรือเปล่า นางส่งท่าเรือคลองเตยไปแล้วมั้งป่านชนี้ลงเรือไปยัง
ครัวมีต้องสองครัวนะข้าง
ครัวมีสองครัว
แล้วหม้อกระทะมีทุกอย่างเพราะตอนหนูไปนอนหนูก็ทำกับข้าวกิน
ใช่เขาไปนอนกันเขา enjoy life กันทุกคนเนี่ยเขาหาความสุขใส่ตัวไม่ได้หาความทุกข์ So this is the real crown waiting for ซี เจ from Philippines นะ waiting for her เออ this is the real one นะ put on her head นะ เออ and the fake queen must be matching with the fake crown okay <laughs> มาเฉลิมฉลองแล้วมงกุฎอยู่กับเราทุกคน อ่า original one the real one อันเนี้ย ปีเนี้ยจะเก็บเข้ากรุแล้วทุกคน ครบสามปีแล้ว ครบสามปีแล้วเนาะทุกคน เร็วมากเรื่องอะไรเกือบไปแล้วมั้ยล่ะ ถ้าเราไม่ได้ของจริงเนี่ย ตายแน่เลยสามปีเรายังไงล่ะเราอุตส่าห์เป็นคอนเซปต์ทุกๆสามปีเราจะเก็บของจริงหนึ่งมงกุฎเอาไว้ข้างบนทุกคนถ้าใครมาหาผมชั้นบนจะเห็นห้องเก็บมงกุฎ ทำเป็นห้องกระจก โชคดีนะเนี่ยทุกนี่ Original Crown the real one in my hand อ่ะ อันนี้เป็นของจริงที่ใช้มาจนแอบจะช้ำแล้วล่ะ ของปลอมอะไม่ค่อยได้ใช้ อืม ของปลอมเอาไว้สำหรับเดินทางลุยเซน่าเอาไปประจำอะ ของปลอมอะไปเปรู ไปโคลัมเบียไปไหนก็เอาของปลอมไป แต่อันนั้นนะพูดกันรู้เรื่องเลยบอกเขาเลยว่าเอออันนี้ของปลอมนะเธอแต่ว่าเธอก็อย่าทำพังนะอืม อันนี้จะบอกเขาตรงๆแต่ว่าครั้งสุดท้ายที่ โรตีเอากลับไปอะไม่บอก บอกว่าเผอิญว่าจะเอาไปซ่อม จะเอาตัวนี้ไปซ่อมเธอเอาตัวนั้นไปใช้ก่อน จริงๆไม่ได้ซ่อมหรอกครับ อันนี้ก็จะเป็นคนสุดท้ายที่ใช้นะครับ วันที่สิบแปดตุลาคมมงกุฎนี้ก็จะหมดวาระ This is the third year of this crown duty. The last day we're gonna present this crown on eighteenth October during the time of the say goodbye of C J. And then the new the newly crown will use the first year immediately. Continue for another three years.